สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สนามเด็กเล่น สวนสาธารณะ กล้องวงจรปิด แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านค่ะ ที่ชั้นสองนะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน แล้วก็ สอง ห้องน้ำ แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครันเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ มีพื้นที่กว้างขวาง คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปิโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการบ้านเดี่ยวในโซนชลบุรีกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการคาซ่า แกรนด์มิตรสัมพันธ์นะคะ เป็นโครงการที่ออกแบบมาให้ทุกตารางนิ้วสามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าค่ะ ทำเลที่ตั้งจะอยู่บนถนนมิตรสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น มหาวิทยาลัยบูรพา โรงพยาบาลมบูรพา เซ็นทรัลชลบุรี โลตัสชลบุรี และตลาดหนองมนค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สนามเด็กเล่น สวนสาธารณะ กล้องวงจรปิด แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ภายในตัวบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่งสี่สาม ค่ะ บ้านหลังนี้จะอยู่ที่ซอย สิบเจ็ด นะคะ มีขนาดพื้นที่ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ตารางวา เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถจอดรถได้ สอง คัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันค่ะ และในบริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวาง คุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนห้องรับแขกได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องเป็นห้องน้ำส่วนรวมนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน แล้วมีห้องอเนกประสงค์หนึ่งห้องที่คุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องทำงาน หรือจะทำเป็นห้องนอนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนของโซนหลังบ้านนะคะ คุณผู้ชมสามารถต่อเติมทำเป็นห้องครัว หรือว่าโซนซักล้างได้เช่นเดียวกัน และถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ สามารถเก็บของได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านค่ะ ที่ชั้นสองนะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำ ห้องนอนห้องแรกนะคะ มีขนาดกำลังดีค่ะคุณผู้ชม และก็หน้าต่างนะคะ สามารถเปิดออกไปเพื่อชมบรรยากาศด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นอีกห้องนึงมีขนาดกำลังดีพอกันค่ะ แต่ว่าจะอยู่ในโซนของหลังบ้านนะคะ ส่วนหน้าต่างก็สามารถเปิดออกไปเพื่อชมบรรยากาศรอบๆโครงการได้ค่ะ และก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครันเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ มีพื้นที่กว้างขวาง คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้เลยค่ะ และภายในห้องนะคะ ก็ยังมีห้องน้ำส่วนตัว มีสุขภัณฑ์ครบครัน คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคาซ่าแกรนด์มิตรสัมพันธ์ โดยเริ่มต้นจากแมคโครชลบุรีขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนสุขุมวิทประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าซอย สิบแปด ถนนมิตรสัมพันธ์ ขับตามทางไปประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร เลี้ยวขวาขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังวางแผนขยายพื้นที่บ้านนะคะ โครงการคาซ่าแกรนด์มิตรสัมพันธ์ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า สามพัน รายการให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม และก็อาคารพาณิชย์ คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาชมสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง iOS และ Android ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดีชีวิตดี บานี่ช่วยได้